กี่เมตรเนี่ย หนึ่งเมตรยี่สิบ
สองเมตรยี่
โอ้ เขียนกระดาษไปเลยครับสองเมตรยี่สิบ ไล่มาจากมุมนู้นครับสองเมตรยี่สิบ แต่ว่าพอถึงตรงนู้นก็
ไม่จากจากระดับนี้
ไหน
ตัวนี้
อ๋อไอ้นั้นมันโผล่มาประมาณห้าสิบเซนแล้ว
ไม่อันนี้อันนี้เรายิง พี เอ็ม แล้ว
อันนั้นโผล่มาห้าสิบเซน
เออ จากจากจากนี้ลงไปอ่ะสองเมตรยี่ อันนี้เราขุดได้เกือบเมตรแล้วเนี่ย
อ๋อไม่ถึงห้าสิบยี่สิบเซนประมาณสองเมตร
ก็ขุดขุดลงอีกประมาณเมตรหนึ่งก็ได้
อ๋อ ประมาณหนึ่งเมตรเคเค
เคร
ประมาณหนึ่งเมตร
เราก็เอาเรื่องจริง
<laughs> นี่มันนายจรย เอ๊ะไอ้ขานี่มันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นโรคเกาต์บ่มันสองเดือนแล้วยังไม่หายบ่ โอ้ <coughs> หนีก่อนครับ เพราะว่าถ้าเขาขึ้นรถเราต้องหนี อันตรายมาก ห้ามเล่นกับเครื่องจักร ห้ามเล่นกับเครื่องจักรโดยเด็ดขาดครับ ก็ขอเตือน ท่านผู้ชมนะ บางครั้งการเล่นกับเครื่องจักรก็ทำให้เกิดอันตราย ก็เห็นมาหลายเคสแล้ว สบายแล้ว ถ้าแกกลับแล้วก็สบายครับมันน่าจะไม่ต้องคิดอะไรมากมาย
เออโยตังกันนะ
ฮะ
โยโยตังกันนะ
บอกว่างานผ่านหมดแล้วเหลือแต่โอนตังมาให้
ก็ถ้าอยากได้ตังก็มาวิ่ง
<laughs> ถ้าอยากได้ตังก็มาวิ่ง มันคนละเคสกันแล้วครับ
เจอแน่เน็กเจ็ต
Next Gen
ได้เจอกัน
Next Generation ครับทีมงานเรืองแสงเคหกิจจะเอามา
เจ้า
เสริมทัพ
แยกแยกสามสามทีมเลย
แยกเป็นสามทีม
เวลาคุณกินขาย
อยู่ขออยู่กับหัวหน้าโจยได้ไหม
ฝั่งสายโท ฝั่งสายโทคันหนึ่ง
คนอื่นไม่อยู่หรอกขออยู่กับหัวหน้าโจยเนี่ย
บ้านกรวดคันหนึ่ง สายตรีคันหนึ่ง
<laughs>
ไม่ต้องวิ่งเยอะพร้อมดันร้อยสามสิบเอ้ยสองร้อยสามสิบพอ
สองร้อยสามสิบดันพร้อม
ดันครบ
เตรียมเจ๊งกันเลยครับคนที่มีอ่าแมคโครครับเตรียมเจ๊งกันเลยเพราะว่า เขาจะออกคันใหม่มาเขาบอกว่าจะวิ่งร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบดันพร้อม <laughs> หัวหน้าโจ้ยนะ ปกติเราจะวิ่งอ่าสองร้อยแปดสิบดันพร้อมครับ หัวหน้าโจ้ยมาจะตัดราคาให้หมดเลย เขาคุยเล่นๆครับสนุกสนานเฉยๆ อันจริงก็ วิ่งเหมือนเหมือนกันนี่แหละ ใครใครจะเอา ไอ้น้อยๆล่ะ เขามีแต่ต้องการเยอะๆ คันนี้ใหม่สุดในทีมงานครับ เป็นน้องใหม่ที่มาใหม่สุด จี โอ เจ็ด เจ็ดอะไรวะเนี่ย เจ็ด ดี หรือ เจ็ด ซี ร้อยเจ็ดห้า เทอร์โบเขาว่าอย่างนั้น ออกตัวนิ่มครับ ออกตัวน่ารัก เดี๋ยวขอประกาศอีกทีหนึ่งใครสนใจวิ่งงาน กับทีมงานเรืองแสงเคหกิจครับ ติดต่อมาได้ครับแล้วทิ้งเบอร์โทรไว้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะโทรไปหาท่านเอง อยู่ในโซนอำเภอบ้านกรวดครับ อยู่กินกันเองครับ ซื้อกินเอง น้ำมัน เต็มถังก็ได้ครับ มีสเปรย์ให้ ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง <laughs> น้ำมันนะ เงินเบิกตอนไหนก็ได้ครับ แล้วแต่จะถามรายละเอียดกัน จะวันต่อวันก็ได้ หรือว่าหนึ่งอาทิตย์ เบิกหนึ่งครั้งก็ได้ ไม่มีการโกงครับบริษัทนี้ จัดหนักจัดเต็มไปเลย เฒ่าแก่ใจดี ผมเคยวิ่งแล้ว เคยวิ่งร่วมกับหัวหน้าจร๊ยแล้วครับ เงินเหลือเต็มเต็ม เงินเหลือเต็มเต็ม ทุกบาททุกสตางค์ครับ ห้าสิบตังค์แกยังให้เลย เดี๋ยวเราจะไปกับร็อกคงคุยเราชอบร็อกคงคุยมาก เราจะทิ้งกันไม่ได้ครับเจ้าร็อกคงคุยเนี่ย คนขับก็เยาะเย้ยครับ เป็นคนขับ ช่วงนี้เจ้าแคท ฟันปีศาจก็เลอะๆหน่อยครับเพราะว่า ทำงานกับโคลน เดี๋ยวจะพูดถึงค่าจ้างของหกล้อดั้ม แถวระแวกโซนอำเภอบ้านกรวดครับ ถ้าอยู่กับเรืองแสงเคหกิจครับ ตอนเช้า รับไปเลยเบี้ยเลี้ยงหนึ่งร้อยบาท ค่าจ้างวันละ สามร้อยครับ มีเบี้ยเลี้ยงให้ด้วย ให้ไปกินข้าว ถ้าเป็นบริษัทอื่นสามร้อยบาทครับ ข้าวฟรี ที่พักฟรีครับนอนบนรถ ถ้าเป็นเจ้าอื่นถ้าเจ้านี้ก็ เบี้ยเลี้ยงครับเอาไปเลยหนึ่งร้อยบาทไปกินข้าว ข้าวเช้าและกลางวัน เย็นก็กลับไปนอนบ้านถ้าอยู่ในละแวกนี้ครับ ในละแวกอำเภอบ้านกรวด ช่วงนี้งานเยอะมากครับต้องการรถ ต้องการด่วน เราทิ้งช่างเขียวไว้ที่หน้างานคนเดียวครับให้ขุด หลุมวางเสาโทรศัพท์ ของ เอ ไอ เอส ครับ เราก็เลยตะเวนมาเล่นกับหัวหน้าจร๊ย เดี๋ยวเราก็จะไปรับ กลับบ้านละ โอ้ใส่เยอะครับเที่ยวนี้ เยอะจริงๆ เฮ้ยยะ <laughs> เฮ้ย <laughs> ข้างในจร๊ยนี่ ลุยกับโคลน ทำงานกับโคลนครับเกือบหมดแล้วโคลน เหลือแต่ดินเหนียว วิ่งสบายๆครับไม่ติดกระบะ กระจายหน่อยดิกระจายหน่อยดิ กระจายหน่อยสิตรงนั้นน่ะ กระจายหน่อยสิ กระจายหน่อยสิ เดี๋ยวให้หัวหน้าจร๊ยกระจายให้ดูนะ เอาเลยหรือพี่ อย่างนี้เลย ทุบหน่อยดิน้ำมันน่ะให้มันกระจายแห้งหน่อย ก็แกไม่อยู่น่ะ <laughs> เขาไม่ทำตาม เขาบอกว่าให้เผลอกัน อ่ะเราไม่เผลอเรากลับก่อนครับ สำหรับคลิปนี้เราก็อำลา อ่าเพียงเท่านี้ครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ